กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยสอง ครั้งที่ ยี่สิบแปด วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทที่ สิบสาม บทพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอาทเวสตินายกาสะเพปเตติตาไมหังวัตเกเตมุนิสราสีเสปติทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปเตติโตไมหังอุเรสาภคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทาขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคัลลาโนจวามะเกทาขิเนสวเนไมหังอาสุอานันทราหุลากาสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจิตวะทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร อุโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัจจะอิเมชาตานาราเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตจิโนรสาชรันตาเสระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทาเขเนเมตสุตตะกัง ทชะคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปาการะลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิราชตุปทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมัชชัมหิวิหารันตังมหิตะเลสะทาปาเลนตุมะสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจารามิชินปัญชเรติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมภินิมมิตสาวุทันตังกรีเมขลังอุทิตโคลสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมะคลานิมาราติเรกมภิยุจิตสาภรัตติงโครัมปนะละวกมะขมถาทยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมาตภูตัง ทาวาคิจากมัสเนวสุธารุนันตังเมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเคตคาคมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิเทปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาทมุทรังอิวะคาพินียา จินจายทุทวจนังจนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหา ยมติสัจจกวะทะเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมะคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิงปุเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิทิพุชเคนะสุทัตถหัตถัง พระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอาทคาทายโยวาจโน ทินาทิเนสระเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปทวานิโมกขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสสะพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวะวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนัขตตังสุมังคลังสุปะพาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทัง พรหมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานรพันตเท ปะทาขิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต บทที่สิบห้า บทปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปเตอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสโต วุธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก บทเทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ด บทสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนาราคังบันทามิสาภโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสาภโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสาภโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสาภโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสาภโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสาภโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสาภโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสาภโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสาภโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กาย ทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน